โอเคครับผมสวัสดีนะครับชาว YouTube นะครับในวิดีโอนี้เดี๋ยวเรามารีวิวนี่เลยครับผม Benimaru นะครับก็คือ Fire Force Officer นะครับผมนี่นะฮะตัวละครนี้เห็นเขาบอกว่าทำสกิลทีได้โดยไม่ต้อง evo อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันได้จริงไหมนะฮะอันนี้คือ Triple S นะครับ damage ประมาณหลักประมาณห้าร้อยเท่านั้นนะฮะเป็นธาตุของสีส้มเป็นไฟด้วยก็คือทำ damage เหมือนกันครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสี่ tick tick ละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน stack ได้ด้วยก็ตัวละครนี้ evo ยังไงนะครับนี่เลยมันจะมีดาบนะครับแล้วก็ตัว curse แล้วก็จะมีมีดของซงจินอูซึ่ง curse ก็คือที่อันนี้นะครับแล้วก็ซงจินอูเนี่ยอยู่ที่ outfit นะครับนี่ซงจินอู outfit นี่เลยอ่าอันนี้นะ quest ซงจินอูส่วนดาบเนี่ยมันอยู่ใน story นะครับนี่ story สุดท้ายโป๊ะโป๊ะนี่นะครับโอเคก็ประมาณนี้ชิ้นส่วน evo ส่วนในพวกนี้ก็แน่นอนว่า challenge นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูเต็มๆเป็นตัวเผานะเผาไม่รู้ว่าเผาบ้านๆหรือเปล่านะครับอ่าสีส้มด้วยโอ้โหสีส้มแม่งเยอะเหลือเกินนะครับเดี๋ยวดูกันว่าเป็นยังไงครับสำหรับตัวละครนี้เดี๋ยวดูกันว่ามันจะเป็นเผาแบบไหนนะครับผมคาดหวังว่าให้มันเผาแบบแรงๆนะเออเผาแบบแรงๆหลายๆฮิตเพราะมันจะได้ป้อน damage ได้นะครับเดี๋ยวดูกันว่าเป็นยังไงอ่ะนี่นะผมจะเอาออกมาเลยโป้งโอเคอัพได้เจ็ดขั้นนะครับเดี๋ยวดูกันเป็นยังไงไม่ได้ bug ครับทำได้หมดครับอ่ะน่าน่าจะแบบนั้นแหละผมไม่ได้สังเกตเลยมาวิ่งออกมาเป็นเผาเลยใช่ไหมครับนี่นี่เผาเลยนะโอเคตีไวโคตรเลยนะเนี่ย หนึ่งจุดแปด บ้าบอโอเคน่าจะสามฮิตปุงปุงปุงประมาณนี้แล้วก็แอนิเมชันต่อมาก็อันนี้ Flaming สี่จุดห้า วินะครับเฮ้ยทีเดียวเหรอจริงวะเนี่ยจริงวะเนี่ยทีเดียวเหรอโอ้โอเคอันนี้คือทีเดียวเนี่ยหมายความว่าเราสามารถใช้ตัว overload ได้นะแต่ตีช้าไปมันมันก็ไม่ช้ามันก็มันก็เร็วแหละแต่เพียงแค่ว่ามันไม่ทันใจไงไม่รู้โอเคแล้วก็แอนิเมชันนี้แอนิเมชันนี้ก็คือโอเค multi hit ครับอ่ะไม่เป็นไร multi hit ก็ไม่เป็นไรโอ้ตัว damage จ่าเลยนะเนี่ยอัพตันครับตัวเราหกหมื่นนะโอ้โหเผาโคตรแรงเลยเนี่ยโอเคโอเคผมว่านะมันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ W อยู่นะเนี่ยนะอัพตันนะครับโอ้โหวงโคตรกว้างแล้ววงใหญ่ด้วยอ่ะเป็นตัวส้มเผาแหละนะครับ meta เผาแหละผมว่านี่ฮะมันโอ้โหปกติเราจะมีเผาอะไรบ้างอ่ะมี S ใช่ไหมแล้วก็จะเป็นตัวอันบาวก็คือตัวไอ้ลุงในนั่นน่ะชื่ออะไรวะนึกไม่ออกอ่ะโอ้โหตัน อ่ะ โอเค ตีเบิ้ลก็ได้นะครับถ้าสมมติไม่เอาคีก็เป็นเบิ้ลไปเพราะว่าถ้าเรายิ่งตีเบิ้ลเนี่ยมันก็จะยิ่งเผานะครับมันจะแบบตีที่เดิมนะครับดีมาก เออใช่ครับอาไคนุใช่ใช่ ถ้าวางสี่ตัวก็คือแสนอะผมจะลองวางสี่แล้วกันนะครับ อ่ะแล้วผมก็จะตั้ง auto up เลย นั่นแหละตอนนี้คือด้วยความที่เรามีอาคาอินุใช่ไหมครับมีเอสอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นสีแดงหมดเลยอะเรามีสีส้มที่เป็นเผาแบบนี้มันก็แจ๋วอยู่ แต่ไม่ตีแอร์แหละมันมันเป็นพื้นอย่างเดียว เนี่ยปึ๊บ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  อันนี้คือ แสนหนึ่งแหละ <laughs> ก็คือสี่ตัวก็แสนหนึ่งแหละ ที่ผมชอบนะครับผมก็จะเล่นเป็นกะโหลกแล้วกันนะครับ กะโหลกแล้วก็เล่นเป็นตีเบิ้ล สำหรับผมนะถ้าผมเล่นนะครับก็ไปลองจินตนาการกันดูคือมันไม่มีผิดมีถูกหรอกตัวของนิสัยอะด้วยความที่ตัวละครมัน ผมว่ามันยืดหยุ่นอะด้วยความที่หลายฮิตด้วยบวกกับ ตีช้าด้วยมันก็แบบมองได้หลายแบบว่าเราจะเอาเป็นอะไรนะครับแต่ผมว่าผมคงไม่เอาตัวของระยะแน่ๆเพราะว่าระยะผมโอเคแล้วคือยังไงเวลาเราเล่นในส่วนของโหมดต่างๆเนี่ยยังไงระยะมันก็เพียงพออยู่แล้วมันมันตีถึงอะสำหรับผมอะ ก็นี่แหละประมาณนี้ Benimaru นะครับสามารถหาได้จากในตู้นะครับสุ่มได้เลยนะฮะแล้วก็ Evo ได้ด้วยนะครับ Ascend ขึ้นไป นี่ฮะปุ้ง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  สีส้ม คือ meta ตอนนี้สีส้มมันก็จะมีตัวตีแอร์ที่เป็น ที่เป็นตัวทังนะครับ โอเคตัวเผาตัวเผา เผา แรงๆตัวหนึ่งนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสี่ติ๊กติ๊กละ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมนี่คือ Benimaru ครับผม